What's up, shawty? Who is you? Oh, nigga, what's up, man? I couldn't even see you. I'm in this bitch feeling like Stevie Wonder. I got Ray-Ban vision. These ain't no prescription. I see you haters coming, nigga. Don't think that I'm slipping. I got Ray-Ban vision. I wear 'em when I'm whipping. I wear 'em when I'm fucking. All my women think I'm tripping. I got Ray-Ban vision. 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 This is how I'm living. The only time I look you in the eye if we doing business. I got Ray-Ban vision. I'm back up in this. Feel it tremendous.
สวัสดีครับ <laughs> เหยื่อปลอมนี่เกือบเกี่ยวหัวเลยนะครับเมื่อกี้ วันนี้ก็มาพบกับ ผมอีกแล้วนะครับ ชาวลูฟิชชิ่งคลับผม BEN นะครับ วันนี้จะมาขอเสนอช่วงใน ลูฟิชชิ่งคลับ ไทยแลนด์รีวิวนะครับ จะเป็นการรีวิวในอุปกรณ์เหยื่อปลอมตัวนี้นะครับ เป็นตัว ดำตื้น ซึ่งทำออกมาเหมือน ตัวปลาทองนะครับชัลโลแฉดแลบนะครับ ขอเอ่ยหน่อย ของ เหยื่อของคุณปู่ลัวลี่ลาพาร่านะครับ ซึ่งจะเหมือนกับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเหมือนกับตัวนี้มีลักษณะคล้ายกัน
Okay.
แต่สีสันเนี่ยอาจจะไม่สวยสู้ไม่ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมเห็น รุ่นใหม่ๆของน้าตั้ม SCLURE แล้วเนี่ย สีสันเนี่ยสวยใช้ได้ดีเลยทีเดียว เพื่อการทดสอบที่แน่ใจนะครับ ผมจึงได้เปลี่ยนตัวเบ็ด จากของคุณปู่ลัวลี่ลาพาร่าตัวเนี้ยเอามาใส่ตัวเนี้ยเพื่อทำการ test นะครับ ผมจะทำการทดสอบให้ action ให้เพื่อนๆทุกคนนะป้าๆทุกคนได้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักของเหยื่อเนี่ยจะน้ำหนักดีกว่าตัวที่เป็นชัลโลแฉดแลบของลาพาร่าอยู่หน่อยนึงนะครับ ผมจะลองตีดูนะครับว่าไกลขนาดไหนครับ โอ้น้ำหนักของเหยื่อเนี่ยใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทำให้ผมมันตีไปถึงเสานู่นเลย ถ้าเป็นพันเมตรอาจจะดีกว่า ผมลากมาเนี่ย action ของเหยื่อเนี่ยนะครับ จะไม่มีควงเลยจะส่ายมาส่ายสวยเลยครับ และสายมาเหมือนกับ ชันโลแฉดตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมจะเหวี่ยงอีกทีนะครับ จะอยากให้ดูว่าไกลเกินเสาต้นนั้นอีกหรือเปล่านะครับ โอ้ ครับ นะครับคราวนี้ผมลากมานะครับเนี่ยลากไวๆนะครับ ลากไวก็ไม่ควงล่อน ลากมาเรื่อยๆก็สายยั่วใจกระสูบมากเลยมันจะสายเหยื่อว่ายมาเนี่ยจะเป็นเหยื่อที่ ดำลึกจากผิวน้ำเนี่ย15ประมาณ15เซนและเวลาเราลากมาเนี่ยมันจะสายซึ่งเหยื่อตัวเนี้ย สายเลื้อยเหมือนตัวชันโลแฉดแหลม ผมต้อง ขอบคุณนะครับที่ขอบคุณนะตั้ม SCLURE นะครับ ที่ให้โอกาสดีๆที่ให้ผมได้เทสเหยื่อดีๆขนาดนี้ ที่ตัวเหยื่อเนี่ย เกิดจากการเหลามือนะครับ ตัวเหยื่อเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับท่านสมาชิกทุกท่าน ซึ่งหมายถึงความพยายามของ คนทำนะครับ กว่าจะได้งานขนาดนี้ออกมาเนี่ย มันค่อนข้างจะเหลากันลำบากนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากความคิดถึงของสมาชิกของ Blue Fishing Club ของพวกเราทุกคนด้วย ครับ แล้วก็ผมก็อยากให้นานาป้าป้าทุกท่านเนี่ยมีความสุขในการไปตกปลากันทุกคน ครับ ลาก่อน ลาเท่านี้ก่อนครับวันนี้แต่ยังไม่ลาจากกันเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Facebook นะครับ ส่วนใครยังไม่เคยเป็นสมาชิกในกลุ่มเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปพิมพ์ค้นหาชื่อผม BEN คอมขอแอดเพื่อนได้ หรือว่าพิมพ์กลุ่มรวมพลคนตีเหยื่อวงเล็บซื้อต้องวงเล็บซื้อขายได้ด้วยนะครับ ถ้ากลุ่มแท้ๆของเราเนี่ยต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้น กลุ่มเราเนี่ย มีแต่ความเฮฮานะครับไม่มีการอวดอ้างสรรพคุณของตัวเองว่าคุณเป็นเทพคุณใช้ของแพงๆไม่จำเป็นครับ เราเล่นของถูกเราก็สามารถตกปลาได้ครับ ความสุขอยู่ที่การตกปลาครับไม่ใช่อยู่ที่อุปกรณ์ครับสวัสดีครับ
What's up, shawty? Who is you? Oh, nigga, what's up, man? I couldn't even see you. I'm in this bitch feeling like Stevie Wonder. I got Ray-Ban vision. These ain't no prescription. I see you haters coming, nigga. Don't think that I'm slipping. I got Ray-Ban vision. I wear 'em when I'm whipping. I wear 'em when I'm fucking. All my women think I'm tripping. I got Ray-Ban vision. I got Ray-Ban vision. I got Ray-Ban vision. I got Ray-Ban I got Ray-Ban vision. This is how I'm living. The only time I look you in the eye if we doing business. I got Ray-Ban vision. I'm back up in this, feeling tremendous. Lenses darker than a tent on my Benzes. I got your bitch flipping like a gymnast. She told me take my glasses off, but she looks horrendous. Caravans on my face looking vintage. Three pair of these, bitch, cost what your rent is. Niggas wasn't wearing these, now it's a trend. Shit, I had my first pair of Ray-Bans when I was 10. Prince is looking like a pilot out the Air Force. Came to the club fresh up out the airport. I'm like Tom Cruise off of Top Gun. Why? Cause they know that's where I'm at. Plus I got one. I keep my shades on in the hot sun. Old school Datsun, stunt so hard it's not funny. I'm with a Playboy bunny, and she's still a dime, even when the hair is not done. Vision. These ain't no prescription. I see you haters coming, nigga. Don't think that I'm slipping. I got Ray-Ban vision. I wear 'em when I'm whipping. I wear 'em when I'm fucking. All my women think I'm tripping. I got Ray-Ban vision. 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 This is how I'm living. The only time I look you in the eye. We doing business. I got.